3ครับประจุ Q1 เท่ากับ 5.0 คูณ 10กำลังลบ6คูลอมป์และ Q2 เท่ากับลบ 7.0 คูณ 10กำลังลบ6อยู่ห่างกัน 0.3 เมตรจงหาแรงระหว่างประจุนะครับ ข้อนี้ก็ใช้สูตรเดิมครับผม F เท่ากับ K Q1 Q2 ส่วน R กำลังสอง F เท่ากับ 9 จุดคูณ 10กำลัง9คูณด้วย Q1 ก็คือ 5.0 คูณ 10กำลังลบ6ก็คูณด้วย Q2 คือลบ 7.0 คูณ 10กำลังลบ6หารด้วย 0.3กำลังสองก็จะได้ 9.0 คูณ 10กำลัง9เท่ากับ 35คูณ 10กำลังลบ12เท่ากับ 0.09 คำตอบสุดท้ายก็จะได้ 3.89